จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน ร้านแอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA สิบหก หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ โอ จี แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel inat เก้าสิบสี่ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเล่น Daily Knockout Tournament นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ เพราะถ้าเราชนะ Tournament อันนี้แชร์ Daily Knockout Tournament เนี่ยได้ครับผม เราจะได้ Special Card นะครับ RUDY ทีมของผมครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่จบแค่นี้นะ ผมมีนักเตะที่กับอยากได้อีก แต่ผมยังไม่ได้ซื้อ ก็เลยเล่นกับพวกนี้ไปก่อนครับผม เก้าสิบเก้า Team of the Year Cristiano Ronaldo Team of the Year Luis Suarez Team of the Year Messi Team of the Year Luka Modric Team of the Year Marcelo ตอนนี้มีแค่ ห้า Team of the Year นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมทีมของผมอีก เพราะเดี๋ยวเอ่อ Premier League Team of the เอ่อ Team of the Season ก็จะมาแล้วก็ผมอยากได้ Team of the Year Sergio Ramos ด้วยครับ มาครับผม First Game มี สิบห้า ครั้งที่เราต้องชนะให้ได้ โอ้โห First Game เจอกับนี่ครับ สวยงามโด Team of the Year ไป โอ้โห Silver มึงจะไหวเหรอ Silver เนี่ยโรนัลโด คริสเตียโนซู Team of the Year ครับผม ซื้อมาแล้วครับ ตอนนั้นผมก็มีอยู่นะ เก้าสิบเก้าโรนัลโดเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แต่ช่างมันเถอะครับ ถ้าผมซื้ออย่างกับการ์ดโรนัลโดธรรมดามาอย่างกับทีมมันจะดูแปลกอะเพราะผมอยากได้กองหน้า Team of the Year หมด โอ้ shit โอ้ shit สวยงาม เมสซี่เนี่ยแม่งโคตรเก่งครับเมสซี่ ดูดิ โคตรส่งบอล โอ้โห ใครวะ โรนัล โด
The beat go hard though.
โอ้ มอดริช ไปแล้ว onside onside โรนัลโด ออฟไซด์ว่ะ โอ้โห ลุยส์ ซัวเรส ลุยส์ ซัวเรส ไปโด Team of the Year คริสเตียโน ยิงดิไม่แม่งจับบอลโคตรทุเรศอะ เป็น silver เราว่าอะไรมันไม่ได้ครับ โอ้โหโด gameplay ผมว่ามัน gameplay มันเหมือนกับ มันไม่มันไม่ลื่นอะ มันมีกระตุกกระตุกนิดนึงอะ โอดิบัตโจ เขายัง attack ผมไม่ได้เลยเว้ย ไปครับ ไปครับลุยส์ สวาเรสครับ ไม่เข้าไม่ได้ครับลุยส์ สวาเรสครับผม Team of the Year ลุยส์ สวาเรสเดี๋ยวต้อง Rage Quit แน่นอนนะไอ้หมอนี่ โอ้ shit speed โคตรเท่ ลุยส์ คริสเตียโนเมสซี่เดี๋ยวโชว์เมสซี่ครับเมสซี่โคตรเท่ครับ เมสซี่ you the best โอ้โหเมสซี่ เอ้า โด ทำเฮียอะไรครับ เมสซี่ you the best เมสซี่ you the best ครับผม ลีโอเนลเมสซี่สามประตูต่อศูนย์ Team of the Year เมสซี่เนี่ยผมว่าโหดครับ แต่การ์ดเมสซี่ธรรมดามันไม่โหดครับ Team of the Year ต้อง Team of the Year ถึงมันจะ Elite Player เมสซี่ Free Kick you the best โอ้โห ดูมันโค้งดิ โอ้โห เมสซี่ฟรีคิกโค้งแบบโคตรอะผมไม่นึกว่าจะโค้งขนาดนั้นอะดู โอ้ สวยงาม เมสซี่ you the best เมสซี่ you the best เมสซี่ you are the best สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ไปแล้วครับผม มา เกมที่สองเว้ย ไม่ธรรมดาครับผม มีเซจิโอ รามอส inform ครับ เก้าสิบเอ็ด Dele Alli Play of the Month แล้วก็ฮยองมินซอนล่าสุดครับผม Play of the Month แปดสิบเก้า นะครับ โอ้โหเฮีย ยิงแม่งเลยครับอุ้ย เอา โอ้โหสุดยอด เช็คบุตเล่น โอ้ บุตแล่นอีกแล้ว ห้าเซฟละบุตแล่นทำอ่ะ อ๋อออฟดิ เอา เอาโอ้โหโดมันเด๋อครับ โดเด๋อเห็นไหมเมื่อกี้ โอ้สวยงาม โอ้โห ยิงละบอกแล้วครับมันไม่กล้าเข้าใกล้หรอกครับมันเข้าไม่ได้ นั่นผมรู้เลยว่าเกมนี้มันเป็นยังไง ผมยิงไม่เข้าแต่เดี๋ยวดูมันมีอย่างกับหนึ่งครั้งแล้วมันเข้านะ อ้า come on man โอ้โห ควาย ควาย จ่ายแบบง่ายๆเมื่อกี้มันไม่เอาครับ โอ้โห แบบทับอินเลยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบทับอินเลยนะ โอ้ลุยส์ เอา บุตแลน What the fuck มันผมไม่น่าโดนนำนะพูดจริงๆผมไม่น่าโดนนำครับ นะแต่เราใจเย็นไว้ก่อนไว้ โอเค มาดิ Come on ใจเย็นใจเย็น ตั้งใจแล้วเว้ยต้องตั้งใจแล้วครับ เราโดอยู่แต่โอ้จาน โอ้โหจาน โคตรเฮี้ยครับ ดูดิยิงสิบสองตรงกรอบเก้าครับ โอ้โห แม่งโชคมึงจะดีเกินไปแล้ว โอ้ สวยงาม มันเหนื่อยกันหมดแล้วทีมมันอะทีมมันเหนื่อยกันหมดแล้วเว้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ยเข้าจนได้ครับโอ้โหครับ โอ้เข้าจนได้ครับ แจ็คบุตแลนด์มันก็โคตรเหนียวเลยนะ Come on หัวร้อน หัวร้อน ไม่ต้องร้อน โอ้โห น่าจะชนะไปเยอะกว่านี้นะครับผม แต่เกมนี้โคตรมันครับ ดูดิ ผมยิง สิบห้า ตรงกรอบ สิบ มันยิงแค่ หก ตรงกรอบ ห้า โอเคนะครับผมก็สำหรับ Special Card แอร์ Rudy ปะ Special Card Team of the Season Rudy Knockout Tournament ของผมวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับแอร์ถ้าผมชนะเกมหน้าก็เหลืออีก สอง เกมอะหลังจากนี้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำแล้วก็รีบอัปโหลดให้ทุกคนดูครับว่าผมจะชนะได้หรือไม่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะครับ อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาพบหาผมได้ที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับผม ลิงก์โซเชียลมีเดียของผมจะอยู่ข้างล่างวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ